รู้สึกตัวไว้นะรู้สึกตัวไว้ หายใจ เข้าพุทหายใจออกโธ พุทโธพุทโธไปนะ นั่งทำไป หายใจไป ปฏิบัติ คนจีนฟังไม่ออกวันนี้ไม่มีล่ามนะ ให้นั่งภาวนาไป นั่งหายใจไป เนี่ยพวกคนไทยก็ ดูตัวอย่างไว้นะ ถ้าเราไม่ปฏิบัติ ไม่รักษาสืบทอดพระศาสนาไว้ วันหนึ่งศาสนาพุทธหมดไปจากเมืองไทย เวลาเราอยากได้ธรรมะต้องไปเรียนจากประเทศอื่น ไม่ใช่ง่าย ต่อไปอาจจะต้องไปเรียนจากเมืองจีน คนจีนเขามาเรียนไว้เยอะแล้ว เราตั้งอกตั้งใจ ลำบากกว่าพวกเราเยอะพวกเราฟังรู้เรื่อง แต่เราเกิดมามันก็มีศาสนาพุทธอยู่ในบ้านเมืองเราอยู่แล้ว เราก็รู้สึกธรรมดาไม่เห็นคุณค่า แต่วันที่เสียไปแล้ว อยากได้คืนไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ดูคนจีนเขาเป็นตัวอย่าง พูด ภาษาไทยก็ไม่ได้ฟังก็ไม่ได้ สาพยายามมา มีล่ามแปลก็ได้ฟังวันไหนไม่มีล่ามมา ก็ไม่ได้ฟัง งั้นจะไปเอาธรรมะคืนมาจากประเทศอื่นยาก ทางที่ดีที่สุดก็คือรักษาไว้ตั้งแต่วันนี้ ลูกหลานจะได้มีธรรมะอยู่ เราอย่าประมาทนะว่าเมืองไทย คนนับถือศาสนาพุทธ90 กว่าเปอร์เซ็นต์ มันมีแต่ตัวเลข แค่ถามว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรก็ตอบไม่ได้แล้ว จุดสำคัญที่เราจะได้ธรรมะ คือ ต้องเรียนรู้ถึงจิตถึงใจตัวเอง ถ้าเรียนเข้ามาไม่ถึงใจไม่ได้แก่นสารสาระของการปฏิบัติ ก่อนที่หลวงพ่อจะเจอหลวงปู่ดูลนะหลวงพ่อก็พากเพียร อ่านพระไตรปิฎกหนังสือเป็นตู้ๆหลวงพ่ออ่านนะ ตั้งใจอ่านจริงๆแล้วก็ไม่รู้จะเริ่มต้นปฏิบัติได้ยังไง ทำอะไรไม่เป็นก็ทำสมถะ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธทำอย่างนี้ไปก่อน อย่างน้อยจิตใจเราอยู่กับเนื้อกับตัว หลวงพ่อฝึกตั้งแต่7 ขวบนะฝึกหายใจเข้าหายใจออกพุทโธพุทโธไป ในสุดจิตก็สงบนะจิตก็เป็นคนดู เป็นผู้รู้ขึ้นมา เราเจอจิตแล้ว เนี่ยคลำมา เสร็จแล้วไปต่อไม่เป็น ไปอ่านหนังสือพระไตรปิฎกอ่านอะไรไม่รู้จะเริ่มยังไง นั่งคิดแต่ว่า ทำสมาธิไปเรื่อยๆแล้ววันหนึ่งคงจะบรรลุมรรคผล ทำอยู่22 ปี นี่ขนาดเกิดเมืองไทยนะ จะหาธรรมะนะ นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ถ้าเราต้องไปเรียนธรรมะจากเมืองจีนเนี่ยกว่าจะรู้เรื่องภาษาเขาแย่แล้ว กว่าจะได้แก่นจริงๆก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ไปเจอหลวงปู่ดูลท่านสอนให้ดูจิต หลวงพ่อก็ดูจิต พอดูจิตไปเราเห็นจิตมันทำงานได้วิจิตรพิสดารมาก เดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้าย เดี๋ยวสงบเดี๋ยวฟุ้งซ่าน เฝ้ารู้เฝ้าดู เรียนรู้จิตใจตนเองไปมันสนุกมาก เรารู้สึกว่า เราก็มีจิตมาตั้งแต่เกิด ทำไมเราไม่เคยรู้จักมัน เลยพยายามมาสังเกตหลวงปู่สอนให้ดูจิตก็ดูไปได้สนุกในการดู พบว่าแต่ละวันจิตไม่เคยเหมือนกันเลย ต่อมาดูได้ละเอียดขึ้นพบว่าในวันเดียวกัน เช้าสายบ่ายเย็นจิตก็ไม่เหมือนกัน ฝึกมากเข้ามากเข้าเราพบว่าแต่ละขณะจิตก็ไม่เหมือนกัน เวลาที่เรามองเห็นรูปจิตเราก็เปลี่ยน เวลาหูได้ยินเสียงจิตก็เปลี่ยนจมูกได้กลิ่นลิ้นกระทบรสกายกระทบสัมผัสใจกระทบความคิดจิตก็เปลี่ยน เราพ่อเฝ้าดูอยู่นี่4 เดือนเท่านั้นเอง จิตมันก็แจ่มแจ้งขึ้นมาจิตนี้ มันไม่ใช่ตัวเรา มันทำงานของมันได้เอง หาครูบาอาจารย์กราบหลวงปู่ดูล ท่านก็บอกว่าช่วยตัวเองได้แล้วพึ่งตัวเองได้แล้ว หลวงพ่อออกไปดูสำนักต่างๆเขาปฏิบัติ ครูบาอาจารย์รับรองแล้วเราช่วยตัวเองได้แล้วเราก็เที่ยวออกไปดู พบว่าปัญหา ที่ทำให้คนเราภาวนาไม่สำเร็จนะ คือจิตมันไม่ตั้งมั่นมันไม่ถึงฐานจริงๆไม่ได้จิตตัวเอง หลวงปู่มั่นถึงขนาดสอนได้จิตคือได้ธรรมนะ ไม่ได้จิตคือไม่ได้ธรรม งั้นสมาธิที่เราฝึกไว้ตั้งแต่เด็กนะหายใจเข้าพุทออกโธทำให้ใจเรามีพลัง แล้วเสร็จแล้วเราน้อมนำมาให้เกิดปัญญา ด้วยการดูความเปลี่ยนแปลงของจิตใจ นี่เราพุทโธพุทโธไปนะ ต่อไปเราก็ค่อยๆสังเกตจิต พุทโธแล้วจิตหนีไปเรารู้ พอเรารู้ทันว่าจิตหนีไปมันจะกลับมา เราพุทโธพุทโธ จิตหนีไปอีกเราก็รู้อีก ฝึกอย่างนี้เรื่อยๆถึงจุดหนึ่งปัญญามันจะเกิด งั้นพุทโธพุทโธไว้ แล้วก็รู้ทันเวลาจิตมันวิ่งไปดูวิ่งไปฟังวิ่งไปคิด จิตมันวิ่งไปวิ่งมา คอยรู้ทันจิตตัวเอง คนต่างชาติเขาฟังหลวงพ่อไม่ออกนะ เราเทศด้วยใจของเรา ตอนนี้ใจเขาก็เป็นสมาธิขึ้นมา พุทโธไป พุทโธ พุทโธพุทโธไป ใจหนีไปรู้ทัน สมาธิเขาดีกว่าพวกเราทางนี้นะ คนไทยที่อยู่ทางนี้ จิตยังฟุ้งซ่านกว่าคนจีนทางนี้ คนเสื้อขาวที่ใส่แว่นตานะที่นั่ง คุณภาวนา ที่คนเสื้อขาวเนี่ย ภาวนาใช้ได้